ฟังดีๆมันมีสองแบบหนึ่งให้คุณใส่หินนะคะฟังให้ดีนะคะให้คุณใส่หินหรือให้คุณอ่ะพกคริสตัลหรืออะไรก็ได้ทุกคนที่เป็นสีประจําวันเกิดคุณคุณอาจจะใส่หินสีแดงหรือสมมติคุณเกิดวันอาทิตย์คุณอาจจะใส่หินสีแดงมีไม่หินสีแดงไม่มีไม่เป็นไรอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆไม่ต้องฟังดีๆนะไม่ต้องเฮ้ยกูต้องหาเงินมาซื้ออีกแล้วเหรอฟังครูให้จบ ข้อที่สามให้คุณนะคะใส่หินที่มีพลังวันของคุณวันจันทร์สีอะไรวันอังคารสีอะไรวันพุธสีอะไรวันอาทิตย์สีแดงอ่ะเออวันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูวันพุธสีฟ้าวันเสาร์สีม่วงวันอะไรถูกไหมพูดถูกไหมไม่รู้วันศุกร์หายไหมเออนะคะเออประมาณเนี้ยพลังวันนะคะให้คุณใส่หินคู่มันหาไม่ได้หรอกคู่สีแดงหินสีแดงอ่าไม่ยากเลย ให้คุณนะคะหาคริสตัลสีหรือสีเหลืองถ้าใครไม่มีหินประจําสีนะคะถ้าบ้านมีที่บ้านมีแล้วให้ใส่แต่ถ้าไม่มีไม่ต้องหาซื้อค่ะทุกคนพยายามใช้เงินให้น้อยใช้สมองให้เยอะนะคะณนะจ,จุดนี้อีชานให้คุณใช้สมองทั้งนั้นเลยไม่ต้องใช้เงินนะคะถ้าคุณไม่มีจริงๆหรือถ้าคุณไม่อยากใส่จริงๆนะคะไม่จําเป็นต้องใส่ทุกวันค่ะขอให้คุณมีขอให้คุณได้พกถ้าคุณไม่ใส่คุณเอาใส่กระเป๋า นะคะอ่าวันพุธหินสีน้ําเงินอะไรเงี้ยค่ะ,ะถ้ามีก็ใส่แต่ถ้าสมมุติไม่มีไม่ต้องหาซื้อนะคะเพราะคุณสามารถแปลงเป็นคริสตัลหรือแปลงเป็นหินที่คุณมีหรือพวกเหมือนเขาเรียกอะไรคะเหมือนซับทิปเหมือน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 ซับสมัยก่อนนะคะทุกคนเข้าใจไหมการใส่ของพวกนี้ค่ะหนึ่งเอาตรงนะคะตามความเชื่อเลยนะแต่โบราณเขาจะคุ้มครองเรา สองมันเป็นสิ่งที่จะดูดซับมาให้เราได้อะค่ะจริงไหมถ้าไม่งั้นคุณไม่ใส่หินก็หรอกเขาจะมีพลังงานบางอย่างดูดซับได้สองเขาจะมีพลังงานบางอย่างค่ะดูดข่าวดีได้สามหินเนี่ยเขาจะมีพลังงานของเขาในตัวพวกคริสตัลพวกหินอะ,อะไรพวกนี้ค่ะต้องเป็นหินนะต้องเป็นคริสตัลน,นะต้องเป็นอะไรที่แบบว่าประมาณแบบเพชรพลอยอ่ะทุกคนหรืออ้าหรือแหวนที่มี หัวเป็นสีแดงสีเขียวสีน้ําเงินอะไรเนี้ยได้หมดเลยที่เป็นประจําสีของคุณนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆคุณหาคริสตัลสีเหลืองถ้าไม่มีจริง,รงนะคุณเคยเห็นคริสตัลสีเหลืองไหมอืมคริสตัลแบบที่มันเป็นแบบเศษเหมือนเหมือนเศษเพชรคล้ายๆอะ่ะเออประมาณเนี้ยค่ะแต่ต้องเป็นสีเหลืองนะถ้าถ้าไม่ใช่เครื่องประดับถ้าไม่ใช่แหวนถ้าไม่ใช่อ่ากําไลหินต้องเป็นคริสตัลเหลืองนะคะจดไว้ค่ะ แล้วเอาใส่ถุงอะไรก็ได้แล้วพกใส่กระเป๋าเปลี่ยนกระเป๋าก็เปลี่ยนด้วยอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าคุณจะเปลี่ยนกระเป๋าใบใหม่คุณต้องเอาคริสตัลมาใส่ด้วยหรือกําไรสมมติว่าคุณเกิดวันอาทิตย์เนาะกำไรสีแดงแต่คุณจะไปงานอุ้ยไม่อยากใส่กําไรไม่ไม่อยากใส่กําไรสีแดงเลยไม่อยากใส่พลอยส,สีแดงไม่อยากใส่อะไรสีแดงให้คุณเอาใส่กระเป๋าพกไปด้วยนะคะเขาบอกว่าเป็นการบอกถึงความมั่งคั่ง นะคะไม่เหมือนพลังงานพวกนี้ค่ะเขาจะดูดกันเองนะคะแต่เขาจะแปลงให้เราเป็นทรัพย์ปัจจุบันนะคะเหมือนทรัพย์ในอดีตจะดูดมาแต่ก็จะแปลงเป็นทรัพย์ปัจจุบันให้เราเป็นเงินเป็นทองเป็นหวยเป็นเอยเป็นหวยนะคะเป็นเพชรเป็นอะไรประมาณนี้